วัดนครสวรรค์
ขอพรอธิษฐานจิตนะ ศักดิ์สิทธิ์นะ นะ รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสาทุกโรคพยา เวลาโสกตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรม
พระรอด พระพุทธศรีสวรรค์ ไปไหว้พระในพระอุโบสถครับ ภายในพระอุโบสถครับ พระประธานองค์สีทอง
หยอดให้หมดดิ หยอดไหนก็หยอดให้หมดเลย
เจดีย์ครับ พระอุโบสถตรงนี้
อิมานิมยังพันเต สังฆทานานิ สุขายะสา
ซุ้มประตูด้านข้างครับ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อครับ หลวงพ่อสองพี่น้อง เข้าไปไหว้ครับ ประตูอัตโนมัติครับ องค์สีขาวครับ อีกด้านหนึ่งครับ หอระฆังครับ ชั้นสาม ชั้นสองเป็นกอง